กรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองที่มีแม่น้ำสามสายล้อมรอบคือ แม่น้ำป่าสักอยู่ทางทิศตะวันออก แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ทางทิศตะวันตกและทิศใต้ แม่น้ำลพบุรี อยู่ทางทิศเหนือ แต่พระเจ้าอู่ทองทรงดำริให้ขุดแม่น้ำสามสายนี้ให้มันเชื่อมต่อกันเพื่อเป็นที่ป้องกัน ป้อมปราการศัตรูครับกรุงศรีอยุธยามีที่ตั้งมาจากเมืองละโวตามประวัติในคริสตศตวรรษที่ 14 ได้เกิดโรคระบาดในเมืองละโวพระเจ้าอู่ทองจึงดำเนินทางมาทางตอนใต้ ซึ่งเป็นเมืองอดีต เป็นเมืองการค้าทางการเดินทะเล ชื่อว่าอยุธยา จึงได้สร้าง เมืองขึ้นใหม่ชื่อว่ากรุงเทพธวดีศรีอยุธยา ในภายหลังเรียกว่ากรุงศรีอยุธยาหรือว่า
การแย่งชิงอำนาจ อยุธยาเกิดการแย่งชิงบัลลังก์ระหว่างเจ้าฟ้าเอกทัตกับเจ้าฟ้าอุทุมพร อย่างไรก็ดีพระเจ้าอโลกพยาไม่อาจหักเอากรุงศรีอยุธยาได้ในการกองทัพครั้งนั้นแต่ในพ.ศ. 2308 พระเจ้ามังระพระราชโอรสแห่งพระเจ้าอโลกยาทรงแบ่งกำลังออกเป็นสองส่วนและเตรียมการกว่า3 ปี มุ่งเข้าตีอาณาจักรอยุธยาพร้อมกันทั้งสองด้าน ฝ่ายอยุธยาต้านทานการล้อมของทัพพม่าไว้ได้ 14 เดือน แต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งการกองทัพรัฐอังวะได้ เนื่องจากมีกำลังมาก และมีสงครามไม่จบสิ้น ในที่สุดกองทัพรัฐอังวะสามารถหักเข้าพระนครได้ในวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2310
การปกครอง ช่วงแรกมีการปกครองคล้ายคลึงกับในสมัยสุโขทัย นอกจากนี้ยังมีระบบการปกครองภายในราชธานีที่เรียกว่า จตุสดม ตามการเรียกของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่ 21 อันได้แก่ กรมเวียง กรมวัง กรมคลัง และกรมนา การปกครองนอกราชธานีประกอบด้วย เมืองหน้าด่าน เมืองชั้นใน เมืองพระยานคร และเมืองประเทศราช 5 สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงยกเลิกระบบเมืองหน้าด่านเพื่อขจัดปัญหาการแย่งชิงราชสมบัติ สำหรับระบบจตุสดม ทรงแยกกิจการพลเรือนออกจากกิจการทหารอย่างชัดเจน ให้อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของสมุหนายกและสมุหกลาโหมตามลำดับ
การขยายอาณาเขตกรุงศรีอยุธยาพุทธศักราชที่ 2209 เป็นเจ้ามหาอำนาจแผ่นดินที่สุดในอุษาคเนย์แผ่นดินใหญ่ ราชอาณาจักรอยุธยามิได้เป็นรัฐที่รวมเป็นหน่วยเดียวกัน หากเป็นการปะติดปะต่อกันของอาณาเขตที่ปกครองตนเอง และประเทศราชที่สวามิภักดิ์ต่อพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาภายใต้ปริมณฑลแห่งอำนาจ
ที่ 9 ความสัมพันธ์กับต่างประเทศ อาณาจักรอยุธยามักส่งเครื่องราชบรรณาการไปถวายจักรพรรดิจีนเป็นประจำทุก3 ปี เครื่องบรรณาการนี้เรียกว่า จิ้มก้อง นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าการส่งเครื่องบรรณาการดังกล่าวแฝงจุดประสงค์ทางธุรกิจไว้ด้วย
ชาวต่างชาติได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นที่ราชสมบัติ ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ผู้ทรงมีทัศนะสากลนิยม ได้มีการสถาปนาความสำคัญเชิงพาณิชย์ที่สำคัญกับญี่ปุ่น บริษัทการค้าของดัตช์และอังกฤษได้รับอนุญาตให้จัดตั้งโรงงานและมีการส่งคณะผู้แทนทางการของทูตอยุธยาไปยังกรุงปารีสและ